สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีจัดส่งรถ 2 คันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองมีจัดส่งรถ 2 คันด้วยกันนะคะ จะเป็นรถรุ่น L4508DI แล้วก็ L3218 นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่ามาตรฐานของพูนเสมอก่อนการจัดส่งรถมีสภาพเป็นยังไงนะคะ เอาไว้เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าที่กำลังมองหารถไถมือ 2 ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ แล้วสนใจจะจองออนไลน์หรือว่าอยากจะเข้ามาดูมาทดสอบระบบที่ร้านนะคะ รถได้ตรงปกแน่นอนนะคะ สภาพรถคันนี้นะคะจะเป็นเดิมๆเลยนะคะสำหรับ L4508DI ไม่ได้ทำสีนะคะ ถึงแม้รถจะเป็นปีเก่ามากๆแล้วนะคะ แต่รถคันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะคะ ที่สีเดิมๆก็ยังสวยอยู่สีตัวรถก็ยังสีเดิมๆนะคะ เราแค่ล้างแล้วเคลือบเงาเท่านั้นนะคะ สีตัวรถสีเดิมทั้งหมดนะคะ ยางนี้เป็นยางที่ติดกับตัวรถมานะคะดันลอปนะคะ ยางสภาพค่อนข้างดีอยู่นะคะสำหรับยางหน้านะคะค่ะ ส่วนสภาพห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะนั่งนะคะ ตัวหลังคาอันนี้นะคะจะเป็นหลังคารถไถไฟเบอร์ของพูนเสมอเองนะคะ ซึ่งจะเป็นหลังคาตรงรุ่นเลยนะคะ ใส่กับรุ่นของเขาได้เลยนะคะ ไม่ต้องแปลงนะคะ พอดีเลย ส่วนยางหลังนะคะของรถคันนี้นะคะ ก็จะสภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ประมาณ 85 ขึ้นเลยนะคะ 85% นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวล้อนะคะ ไปพร้อมกับฐาน3นะคะทำสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูช่วงท้ายรถกันนะคะ รถคันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะคะกับรถรุ่น L45 แล้วแบบไม่ต้องทำสีสภาพเดิมๆนะคะ สีเดิมทั้งหมดจริงๆนะคะ แต่ว่าเราแค่ เคลือบน้ำยาพ่นแลกเกอร์นะคะ ตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ แขนยกนะคะ ตัวโซ่ข้างนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ แขนกลางก็เป็นแขนกลางใหม่นะคะ เรายกชุดให้ใหม่ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะผานก็ทำสีให้ใหม่นะคะ ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะจัดส่งลูกค้าจังหวัดตราดอำเภอบ่อไร่นะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ในการ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ส่วนกรองเรามีการเปลี่ยนกรองทุกกรองไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศกรองโซล่ากรองเครื่องกรองน้ำมันนะคะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ของเหลวเติมให้ได้ระดับนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น L3218 รถคันนี้นะคะ ปีใหม่มากๆเพิ่งเข้าเมื่อวันเสาร์นะคะ ยังไม่ได้ทำรีวิวรถนะคะ เป็นคลิปที่กุ้งแนะนำรถเข้าใหม่ไปประมาณ 6 คัน 7 คันประมาณนี้นะคะ ติดจองไปแล้วนะคะ รถคันนี้สีเดิมเดิมๆหมดเลยนะคะ ลูกค้าเอาแค่เฉพาะใบดันหน้าอย่างเดียวนะคะ รถปี 63 นะคะ เราเริ่มต้นที่ใบดันหน้ากันเลยนะคะ ค่ะ สีเดิมๆสภาพค่อนข้างดีมากเลยนะคะ คานใบดันคานล่างนะคะตัวรถนะคะสีกระโปรงรถสีสวยๆนะคะเดิมทั้งหมดเลยนะคะเดิมทุกจุดตัวรอย mark นะคะยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะรอย mark จากโรงงานนะคะยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะ ตัวน็อตยังเป็นน็อตเดิมนะคะสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัว ยางหน้านะคะก็สภาพดีอยู่นะคะเรามาดูชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้กันนะคะ ชั่วโมงอยู่ที่496 ชั่วโมงนะคะ ค่ะแล้วก็ยางหลังนะคะยางค่อนข้างใหม่มากๆอยู่ที่ประมาณ 95% ได้เลยนะคะ คือทุกอย่างเดิมทุกจุดสภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยนะคะได้รถคันนี้ไปคุ้มมากๆขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดตราดมากๆนะคะที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะเลือกใช้สินค้าจากพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกอย่างของรถคันนี้จะเดิมๆทุกจุดมีรอย mark ของตัวรถติดอยู่เลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นรถใหม่แต่พูนเสมอก็เปลี่ยนกรองน้ำมันกรองเครื่องทุกอย่างตามมาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะกุ้งก็จะเอามาให้ลูกค้าชมการรีวิวรถนะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้งานที่ร้านพูนเสมอนะคะมั่นใจร้านเราได้เลยนะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้เลยนะคะขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะในการติดตามรับชมคลิปสวัสดีค่ะ